วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเอาเราเอาใส่ที่คอเลยครับผม พอใส่ที่คอได้จะมีที่เอามือใส่ได้นะครับเนี่ยนวดแรงนวดเบานี่เราสามารถปรับได้ที่มือนะครับ คือถ้ายิ่งเราดึงตึงเนี่ยไอตัวนี้มันก็จะนวดตึงนะครับผม ปุ่มใช้งานก็จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับ ก็คือจะมีปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่มเปิดการทำงานครับ กดค้างไว้เลยครับ มันจะขึ้นไฟสีเขียวนะครับ พอเครื่องติดนะครับ อ่ะสังเกตดูตรงเนี้ย มันจะเป็นมือนวดนะครับ ปุ่มที่สองจะเป็นการปรับสลับข้างนะครับ ให้นวดไปอีกข้างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวปุ่มที่สามนะครับ ตัวนี้เอาไว้ปรับลดความแรงนะครับผม กดไปก็จะเบาลงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะการนวดนะครับผม จะอยู่ตรงนี้ครับ ใช้นวดบ่าไหล่ได้หมดนะครับผม ถ้าเราอยากนวดด้านซ้ายด้านขวาเราก็แค่ขยับนะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ เราขยับซ้ายขยับขวาได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากนวดขมับนวดอะไรเราก็จับระดับได้เลยครับว่าตรงไหนครับผม ปวดตรงไหนนวดตรงนั้นครับ นวดบ่านวดไหล่ได้ครับนี่เรามาใช้นวดเอวได้ครับ เราก็แค่ปลดตรงนี้ออกครับผม นะครับ ปลดตะขอออกครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่เอวเลยครับทีนี้ พอใส่ที่เอวก็ให้มันนวดเอวได้เลยครับทีนี้ จะเอานวดเอวนวดกลางหลังได้หมดครับ ปรับระดับความแรงได้ตามชอบเลยครับ เป็นยังไงบ้างโอเคไหมนี่
โอเค すごいすごい。
ได้ของดีมาแนะนำกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมได้เป็นเครื่องนวดไฟฟ้านี่ตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้นะครับผมก็มันจะนวดให้นะครับผมการทำงานก็จะประมาณเนี้ยครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะนวดนวดนวดประมาณเนี้ยครับผมเราสามารถปรับได้นะครับ ปุ่มปรับอยู่ตรงนี้ครับนะครับ ปุ่มแรกนะครับผมจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็กดค้างไว้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะทำงานครับ มันจะขึ้นไฟสีเขียวนะตัวที่สองนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนข้างนะครับ ก็คือมันจะนวดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราอยากให้มันสลับไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็กดตัวนี้เลยครับมันก็จะสลับการทำงานตรงนี้ครับผมปุ่มที่สามครับจะเป็นปุ่มนะฮะเพิ่มลดนะครับผมการทำงานนะครับ คือให้มันเบาหรือจะให้มันแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็กดที่ปุ่มที่สามนี่เลยครับแล้วก็ปุ่มที่สี่ครับจะเป็นปุ่มที่เอาไว้นะครับ ปรับระบบการนวดนะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับการนวดของเครื่องก็จะเปลี่ยนการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับผมเวลาเราใช้งานไปใช่ไหมครับเนี่ยไอตัวนี้จะเป็นผ้านะฮะเนี่ยสามารถถอดออกมาซักได้นะครับผมมันจะมีซิปอยู่ตรงนี้แล้วก็ถอดซิปออกมาครับผมเอาเครื่องออกนะครับ แล้วก็เอามาซักได้นะครับ ก็เครื่องจะอยู่ประมาณนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นสายชาร์จ Type C ให้นะครับผมจะมีอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถเก็บตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีสายชาร์จให้มาให้นะครับเป็น Type C เราต้องหาอะแดปเตอร์มาใส่เองนะครับผมใช้นวดบ่าไหล่คอได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นหลังนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกสะโพกเอวนะครับพวกนี้สามารถใช้นวดได้ แล้วก็ผมลองเอาไปนวดขาแล้วก็โอเคดูนะครับผมเหมาะสำหรับท่านที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่ต้องนั่งนะครับผมตัวนี้ช่วยได้นะครับผมว่าคือเอาไปนวดนะครับป้องกันออฟฟิศซินโดรมได้นะครับผมของดีๆอย่างนี้ผมแนะนำเลยครับผมแฟนผมก็ใช้อยู่ครับผมผมติดตะกร้าไว้ที่ด้านล่างแล้วครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูครับได้ราคาที่โดนใจแน่นอนครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วครับรบกวนขอกำลังใจครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาสินค้าดีๆและของดีๆมารีวิวกันอีกครับขอบคุณครับ